ติต่ำกว่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันก็เป็นเกณฑ์ถ่ายเลือดแล้ว พอเลือดจางมากๆเนี่ยมันก็จะทำให้มีภาวะช็อกจากการขาดเลือดได้ค่ะ เอ่อแล้วก็มีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดค่อนข้างสูงค่ะเม็ดเลือดขาวเนี่ยพุ่งขึ้นสูงถึง
อ๋อ
สี่สิบแปด นะคะปกติสองถึงสิบเจ็ด
อืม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 
นะคะ
อืม
แล้วก็เม็ดเลือดขาวที่เพิ่มขึ้นสูงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากการอักเสบติดเชื้อแบบ เฉียบพลันด้วย แล้วก็มาจาก การอักเสบติดเชื้อของพวกอวัยวะภายในร่างกายค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เราก็เลยเช็คเอดส์ลิวคีเมียเนาะพวกไวรัสที่จะชอบติดต่อกันแล้วทำลายภูมิคุ้มกันตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไม่มีไม่ขึ้นนะคะ
อ๋อ อ๋อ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 ค่ะ
ต้นเหตุที่ทำให้เลือดจางเนี่ยก็อาจจะมาจากภาวะภูมิคุ้มกันทำลายเม็ดเลือดเม็ดเลือดขาวที่มันเยอะๆค่ะหน้าที่เม็ดเลือดขาวมันคือเก็บกิน
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
สิ่งแปลกปลอมนะคะบางตัวมันก็จะเก็บกินเม็ดเลือดแดงของตัวเองแล้วทำให้ลดลงผิดปกติ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็พอเม็ดเลือดมันแตกเกิดขึ้นเนี่ยไอสีในเม็ดเลือดอ่ะมันก็จะมีพวก
อ๋อ
สารที่มันทำให้ตัวเหลืองๆออกมานะคะตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องทำเลยก็คือจะต้องเอ่อ
อ๋อ
ลดการติดเชื้อลงนะคะด้วยการให้ยาฆ่าเชื้อเนาะแล้วก็
อ่าฮะ อ่าฮะ
ให้พวกกลุ่ม ลดการแตกของเม็ดเลือด
อืม
แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันตรายมากค่ะมีโอกาสที่จะไปได้ตลอดเวลา นะคะ
ถ้าเราไม่รักษาก็
ก็ ก็จะค่อยๆไปอย่างนี้แหละค่ะอ่าเพราะว่าเลือด
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยมันแบบถ้าช็อกปุ๊บก็ไปเลย
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าขาด
แล้ว แล้วคุณหมอคิดว่ายังไงดี
ถ้าดีที่สุดเนี่ยอันดับแรกคือให้เลือด นำช้อยที่หนึ่งนะคะเพราะว่า มันรอให้สร้างเองอ่ะไม่รู้จะสร้างได้ไหมแล้วทันหรือเปล่าก็คือจะต้องเอาเลือดจากที่อื่นอ่ะใส่เข้าไปในตัวเขา อย่างอื่นการติดเชื้องานอะไรอ่ะเราก็แก้ไปตาม step ค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าให้เลือดเนี่ยมันก็จะต้องแบบให้พรุ่งนี้ เอาตัว ที่อยู่ที่เนี่ยค่ะมาตรวจเข้ากันได้ส่งแลบถ้าเข้ากันได้ก็เจาะแล้วก็ให้เขา
ส่วนมาก ส่วนมากแมวจะรับเลือดกันได้ไม่มีปัญหาเหรอคะ
ต้องตรวจก่อนว่าเข้ากันได้ไหม ค่ะ ปกติแมวก็มี A B A B
อืม
อ่า
แล้ววันนี้ต้องแล้ววันนี้ให้น้ำเกลือ
ใช่คือตอนนี้เนี่ยอ่อนแรงมากแล้วก็ขาดน้ำมากๆค่ะตาจมหนังตั้งก็จะต้องแบบได้น้ำเกลือได้ยาฆ่าเชื้อเข้าไปก่อนนะคะยิ่งตัวเหลืองๆแบบนี้น้ำเกลือยิ่งสำคัญค่ะมันก็ต้องแบบช่วยให้ไตมันขับออกมา
ใช่ค่ะ เขาไม่กิน
เอาน้ำเกลือพาเข้าไป แต่ไม่ค่อยดีนะคะ
เขาก็พร้อมที่จะไปตลอดเวลา อันนี้น้ำเกลือนี่จะหมดตอนไหนคะ
อืมไม่หมดหรอกค่ะมันต้องให้ตลอดคอยปรับตลอด เจ้าของไม่อยากให้นอนที่นี่เหรอคะ คือนอนที่เนี่ยตอนกลางคืนไม่มีคนดูหรอกแต่ว่าอย่างน้อยเขาจะได้น้ำเกลือตลอดเวลาคือถ้าเราให้พรวดทีเดียวอ่ะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะแก้ทุกอย่างได้มันก็ต้องค่อยๆให้ตลอดทั้งวันค่ะ
ก็ อื ม อืม โอ้เอาไงดี <laughs> ถ้าเอาไปก็ไม่ได้น้ำเกลือใช่ไหม
ใช่
ไม่มีคนดูใช่ไหมคะถ้าอยู่นี่
ค่ะถ้าอยู่นี่เราก็นั่นแหละ จับใส่ออกซิเจนให้น้ำเกลือนอนรอพรุ่งนี้
อืม
หาตัวมาให้เลือด เข้าปุ๊บเราให้เลือด
ฮะ การรักษานี่แพงไหม
ให้เลือดก็จะตรวจต่อตัวอยู่ที่สามร้อยบาท
อ่า
เข้ากันไหมค่ะแล้วก็ให้เลือดถ้าไซส์นี้ก็ประมาณสองพันห้าร้อยถึงสามพันบาท ค่ะ
อืม
แล้วก็ให้เนี่ยมันไม่ใช่การรักษาค่ะมันเป็นการยื้อชีวิตค่ะ
อืม
ไอ้ต้นเหตุจริงๆไอ้เม็ดเลือดสูงขาวสูงๆเนี่ยต้องมาดูอีกว่ายามันจะลงหรือเปล่านะคะหรือมีอย่างอื่นที่มันอยู่ภายในหรือเปล่าอันนี้ต้องคอย
อืม อ๋อค่ะ
ถ้าถ้าเราตรวจแล้วพวกเจอเป็นเอดส์เป็นลิวคีเมียเนี่ยอันนี้เรารู้ก็คือให้ปุ๊บให้ยาให้อะไรเงี้ยแต่พอมันไม่โชว์สักอย่าง
อืม สรุปแล้วน้องไม่ได้เป็นโรคไต
ไม่ค่ะไตปกติ
อ๋อ แสดงว่าคลินิกที่บ้าน คลินิกที่บ้านที่ไปเข้าน้ำเกลือเมื่อวานเนี้ย
ค่ะ
เขาเห็นเขาแค่แค่ดึงหนังขึ้นมาแล้วเขาก็บอกว่าน้องเป็นโรคไต
อ่า ค่ะคือแมวแบบแมวโรคไตในวัยแก่มันก็จะทรงประมาณเนี้ยแบบว่าขาดน้ำเยอะๆอะไรตัวเหลืองก็มีค่ะแต่พอเราตรวจแล้วมันไม่ใช่มันแสดงว่ามันมีต้นเหตุอย่างอื่นเราต้องไปหาอย่างอื่น
อ่า อื ม สรุปคือน้องเป็นเลือดจาง
ใช่แล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือด
ติดเชื้อในกระแสเลือด
ค่ะ
อืม เอายังไงดี
ชอบล่าหนูไหม
ไม่อะในบ้านไม่มีหนู
อืม
ในบ้านไม่มี แต่ก็ไม่แน่นะเขาชอบไปนอนที่
ค่ะ
ที่มันมัน ในบ้านมันอาจจะมี ก็ไม่แน่ใจว่ามีหนูไหมแต่ว่าเขาชอบไปซุกไปนอนไปที่แคบ
อ่า แต่เขาผอมมากนะเขาควรจะค่อยๆเป็นมาสักระยะหนึ่งอะ
ๆใช่ค่ะ
อาจจะค่อยๆผอมลงเรื่อยๆแล้วพอเลือดมันต่ำมากเขาก็เลยทรุดทันทีนอน เพราะว่าถ้าถ้าเพิ่งเป็นอ่ะเขาจะไม่ผอมขนาดนี้
เอาถ้า ถ้าเขายังนอนนิ่งๆก็ น่าจะให้เขา แอดมิดก่อนหรือยังไงแอดมิด
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องให้เลือดก็ พรุ่งนี้ก็ ต้องไปลองถามเอ่ออีกหลายๆคนดูก่อน
ค่ะ
เรื่องให้เลือด แต่ก็
ว่าจะให้ไหมหรืออะไรเงี้ยเหรอ
เพราะว่าเพื่อนเพื่อนระดมทุน
ให้
อ๋อ
ให้ก็แค่
เพื่อนต้องไปถามแบบคนที่ช่วยอะว่าเขาโอเคไหม
ค่ะ ให้ให้ให้ก็ก็แค่ยื้อชีวิตใช่ไหม
ใช่ยื้อให้เราหาทางรักษาค่ะคือให้ยาฆ่าเชื้อไปวันนี้เนี่ยกว่ายามันจะไต่ระดับกว่ามันจะกำจัดเชื้อเนาะ
อืม อ๋อ
แต่ว่าเลือดเนี่ยมันมันสร้างเองจากไขกระดูกแล้วมันไม่ได้สร้างทีเดียวอะค่ะมันจะค่อยๆสร้าง แล้วมันมีการทำลายอยู่ตลอดเวลาเลือดมันแตกอยู่ตลอดสร้างไม่ทันถ้าเกิดเรากด
อ๋อ
ถูกกับยามาก กดการสร้างกดการทำลายเม็ดเลือดได้แล้วค่อยๆให้เลือดมันสร้างขึ้นมาเองอ่ะอันนี้ก็โอเค
หมอดูให้หน่อยโอ
ค่ะ
อืม
เคไหมเขา
แต่ถ้า
อืม
เราทำไม่ทันเราก็ต้องเอาวิธีลัดก็คือเอาเลือดใส่เข้าไปในตัวเขาก่อนแล้วก็ให้เรามีวิธีรักษาอย่างอื่นค่ะ
เขาเอาแผลมาให้ดูว่ามันโอเคไหม
ทำไงดีให้ให้น้ำเกลืออีก
ไม่ค่อยกินนะ
คือถ้าถ้าจะให้เราให้แก้ ขาดน้ำเนี่ยคือปิดสองทุ่มค่ะชั่วโมงหนึ่งอาจจะไม่ทัน
อ๋อ
แต่ก็แล้วแต่เจ้าของเพราะว่าอยู่นี่มันก็ มีทั้งข้อดีข้อเสีย นะ
ใช่อะ
ข้อดีก็คือการรักษาเรามันจะเข้าไปได้เนาะข้อเสียก็คืออาจจะเสียตอนคืน
อืม นั่นแหละก็เลยอยากให้เขาไปอยู่กับเรา
ค่ะ
<laughs> ก็ ให้น้ำเกลือ ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนั่นแหละ โอเคนะคะ ค่ะกลับมาถึงบ้านประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะ ประมาณสามทุ่มครึ่ง ก็ เอาเขามานอนเบาะนะคะมีผ้า มีผ้ากัน ซับกันเปื้อนนะคะให้เขานอนเบาะนะคะ คุณหมอได้ให้น้ำเกลือนะคะให้น้ำเกลือ ทั้งให้ใต้ผิวหนังด้วย วันนี้คุณหมอให้ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ ยา เขาเรียกยาอะไรอะ ที่ลดเม็ดเลือดขาวให้อะค่ะ หนูก็ได้ซื้อโอ้ยน่ารักจังเลยมาเฝ้าแม่ล่ะ เฝ้าแม่สามสีเหรอพี่ทอง น่ารักกี้ ได้ซื้อของใช้จำเป็นของเขามาด้วยนะคะหนูต้อง กราบขอบพระคุณคุณน้าเป็นอย่างสูงนะคะที่วันนี้คุณน้าให้ค่าใช้จ่ายนุกมานะคะ สองพัน นะคะ สองพัน บาทสำหรับ ของแม่สามสีวันนี้นะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้จะเป็นของคุณหมูแล้วก็พี่กุ๊กไก่นะคะที่ ก็ให้แม่สามสีได้เข้าน้ำเกลือแล้วก็แม่เหมียวด้วยเช่นกันแล้วก็มีท่าน เอฟ ซี ท่านช่วยเหลือมา สองท่านนะคะท่านละห้าร้อยบาทวันนี้นะคะ คือจะเล็กจะน้อย มีท่านให้มาที่เล็กที่น้อยก็นุกก็ต้องกราบขอบพระคุณมากนะคะ บางท่านท่านช่วยมาเพียงเล็กน้อยก็ต้องกราบขอบพระคุณ คือ ที่ห้าร้อยบาทที่ได้มาก็คือเติมน้ำมันแล้วก็ห้าร้อยบาทอีกอันนึงก็คือซื้อของที่จำเป็นอันเนี้ยค่ะ มาให้ แม่สามสีเขาได้ใช้นะคะส่วนค่ารักษาแม่สามสีวันนี้อยู่ที่สอง สองพันกว่าบาทนะคะ สองพันกว่าบาทมีคุณหมอ <coughs> คุณหมอตรวจ ลูคีเมียตรวจเอดส์แมวไม่ขึ้นนะคะไม่เจอแล้วก็คุณหมอได้ตรวจเลือด ดูว่าค่าตับไตเนี่ยค่าตับไตน้องปกตินะคะไม่น่าเชื่อ ว่าซึ่งเมื่อวานนี้น่ะคุณหมอที่อยู่คลินิกใกล้บ้านน่ะเขาดูด้วยตาเปล่าเขาบอกว่าน้องเป็นโรคไตรุนแรงนะคะนุกก็เลยพูดตามเขาแต่ว่าน้องไม่ได้เจาะเลือดไม่ได้เจาะอะไรเมื่อวานนี้เพราะว่าการตรวจเลือดของที่นี่ไม่ชัวร์เหมือนที่ในโรงพยาบาลสัตว์แล้วมันไม่ได้รู้ผลทันทีเหมือนอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์นุกเลยไม่ให้ทำอะไรเมื่อวานนะคะเพราะว่าจะมาโรงพยาบาลสัตว์อยู่แล้วนะคะก็ปรากฏว่าน้องเป็นเลือดจางแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ จริงๆแล้วคุณหมอให้น้องแอดมิดนะคะแต่ว่าคุณหมอไม่รับรองว่าน้องจะอยู่ได้ถึงคืนนี้ไหมนุกก็คิดว่ากลัวเขาจะจากไปตอนกลางคืนนะคะนุกก็เลยเอาเขากลับมาก่อน มาดูอาการเขาก่อนนะคะคุณหมอบอกว่าการรักษาของเขาคือจะต้องทำให้เขามีเม็ดเลือดแดงที่แบบเป็นเยอะกว่าเม็ดเลือดขาวอะค่ะตอนนี้เม็ดเลือดขาวเขาเยอะแล้วมันจะทำลายอันดีๆในร่างกายหมดเลยแล้วจนตัวเขาซีดหมดนะคะตัวเหลือง คือน้องไม่กินอาหารเลยนะคะคุณหมอลองเอาอาหารสำหรับ ฟื้นฟูแมวอะที่เขาป่วยอะ ใส่สลิงเข้าปากให้ เขาแบบเขาไม่อยากกินเลยอะค่ะเอาเข้าปากให้เขาก็กลืนลำบากกลืนแบบไม่อยากกินนะคะ เนี่ยค่ะเขาไม่ได้เป็นโรคไตนะคะเขาเป็นโรค เลือดจางคุณหมอว่าถ้าเขาดีขึ้นกับปฏิกิริยาของวันนี้คือได้ยาฆ่าเชื้อได้ ได้ยาที่เอ่อ ยาอะไรอะนุกก็จำไม่ได้ที่สำหรับที่ว่า บังคับเม็ดเลือดขาวให้มันน้อยลงอะแล้ว คุณหมอว่าถ้าเขาดีขึ้นควรจะไปรักษาต่อ ถ้าเขาดีขึ้นควรจะไปรักษาต่อแล้วควรให้เลือดเขา ให้เลือดเขาแต่คุณหมอก็ไม่ได้บอกว่า เขาจะหายร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยความที่เขาก็อายุเยอะอย่างเงี้ยค่ะแต่บางตัวที่เขาหายก็มีให้เลือดแล้วดีขึ้นดีขึ้นก็มีนะคะแต่การให้เลือดขึ้นก็ มัน ต้องหาแมว แมวที่อยู่ในโรงพยาบาลอะ แมวคุณหมอเลี้ยงไว้นะคะแมวที่คุณหมอเลี้ยงไว้เป็นแมวจรที่คุณหมอเลี้ยงไว้อะมีแต่ตัวอ้วนๆสมบูรณ์มากเลยเดี๋ยวท้ายคลิปนุกจะให้ดูนุกถ่ายไว้อยู่คุณหมอว่าถ้ามีเลือดเลือดของแมวตัวไหนที่เข้ากันได้ก็จะจะเอาให้น้องอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะให้แม่สามสี ตอนที่เอาเขากลับมานะคะ ตัวเขาเย็นมากนะคะ ตัวเขาเย็น คุณหมอว่าให้เขาอยู่แบบอุ่นๆนะคะ เพราะว่าตัวเขาเริ่มควบคุมอุณหภูมิไม่ได้นะคะ นี่แหละค่ะทำให้นุกคิดว่านุกไม่กล้าเอาเขาไว้ที่โรงพยาบาลสัตว์ไม่ไม่กล้าแอดมิดเพราะว่าเผื่อเขาจากไปกลางคืนนะคะ เขาเขามาอยู่บ้านเขาก็มีความสุขที่เขาได้เห็น ลูกเขาเห็นเนี่ยค่ะ ลูกๆหลานๆของเขาเนี่ยแหละค่ะ พวก เหมียวเล็กลักกี้ พี่ทองเนี่ยค่ะ ลูกของเขา ส่วนลักกี้นะคะ นุกก็ พรุ่งนี้ดูว่าถ้าปกติดี ถ้าแม่สามสีไม่เป็นไรก็ <coughs> น่าจะทำหมันนะคะ <coughs> แต่ถ้านุกไม่พร้อมพรุ่งนี้นุกอาจจะไปวันอาทิตย์ก็ได้นะคะลักกี้ ก็ประมาณนี้นะคะ นุกก็เล่าให้ฟังนะคะ เล่าให้ฟัง แต่เขาให้น้ำเกลือเยอะเหมือนกันนะเขาให้น้ำเกลือเยอะเหมือนกัน ให้ไปเกือบ ให้เกือบเกือบชั่วโมงอะค่ะ <coughs> ตามที่คุณหมอเล่า เราก็เข้าใจมากขึ้นนะคะเข้าใจมากขึ้นว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นกับเขานะคะ แต่ว่าดูเขาก็สดชื่นขึ้นนะคะดูเขาสดชื่นขึ้น ก็ดีแล้วค่ะ ดีแล้วที่นุก ตัดสินใจพาเขาไปเร็วเพราะว่า ถ้าพรุ่งนี้นะคะ ทั้ง ทั้งลักกี้ทั้งทั้งเขามันจะไม่สะดวกนะคะ มันจะไม่สะดวก เพราะว่าตัวเขาเองนะ ก็ไม่อยากเอาขึ้นรถโดยสารอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ากลัวผู้โดยสารเขาจะจะรังเกียจนะคะ เพราะว่าแมวป่วยเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยให้เพื่อนพาไปเติมน้ำมันไปกันห้าร้อยนะคะ แล้วก็เหลือที่ซื้อของที่ใช้จำเป็นให้เขาด้วย แล้วพวกนุกก็หิวข้าวนะคะ ก็เลยกินข้าวที่ในเมือง แล้วก็ มันก็เลยกลับมาประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะ เวลานะตอนนี้ คือยุ่งมากนะคะ หน้าบ้านนี่โกงทะลุอีกแล้วอะค่ะ พอนุกกลับมาจากโรงเรียน โอ้ย ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเด็กออกมาวุ่นวายหมดเลย พวก เศรษฐีมั่งมีสีสุขเจ้าสัว แล้วตรง มุ้งลวดตรงนั้นน่ะ มุ้งลวดตรงหน้าต่างตรงนั้นน่ะ เอ่อพากันเลื่อนออก พากันเลื่อนออกได้นะคะ เอ่อ ลักกี้กับเหมียวเล็กเลื่อนออกได้ แล้วลักกี้ก็มุด เอ่อ มุด เอ่อ เหล็กดัดออกไปข้างนอก แล้วก็วุ่นวายกับเด็กข้างนอก โอ้ย แม่ก็อยู่โรงเรียนนะคะ คราวนี้จะไม่เปิดแล้วค่ะ จะไม่เปิดกระจกแล้ว จะล็อกไว้เลย พอเปิดกระจกแล้ว เราเปิดมุ้งลวด เรา มันก็มีมุ้งลวดใช่ไหมคะ คราวนี้เปิดไม่ได้แล้วค่ะ เปิดไม่ได้แล้ว พากันดื้อจริงๆเลย เขาจะหลับแล้วนะคะ อันนี้นุกก็ เล่าเล่าสู่ท่าน เอฟ ซี ได้ฟังนะคะว่า เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะ แม่สามสีก็ กลัวเขาจะจากไปกลางคืนเหมือนมินโฮที่อยู่แอดมิดที่อยู่โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าคุณหมอก็บอกอยู่ว่าเขาจะไปตอนไหนก็ได้เพราะว่า ไอ้สิ่งที่เขาเป็นเนี่ยมัน มันอาจจะมีอาการช็อกไปตอนไหนก็ได้เงี้ยค่ะแต่วันนี้ก็ดีค่ะน้องได้ให้น้ำเกลือเยอะแล้วก็ได้รับยาด้วยนะคะ เดี๋ยวดูพรุ่งนี้เขาจะสดชื่นไหม ถ้าเป็นอาการที่เขานอนแล้วก็ยกคอดูนู่นนี่นั่นน่ะหมายถึงว่าเขาดีขึ้นนะคะหมายถึงว่าเขาดีขึ้น แต่ว่าอาหารเขาไม่กินเลยนะคะเขาไม่กินเลย แล้วก็น้ำคุณหมอว่าพยายามหยอดน้ำใส่สลิงหยอดน้ำให้เขากิน ค่ะแล้วก็เดี๋ยวนุกจะโอ้สามทุ่มครึ่งจะสี่ทุ่ม ปวดหัวมากเลยจะไปซ่อมกรงมันจะทันไหมอยู่หน้าบ้านเนี่ย กรงก็ทะลุหมดเลยนะคะมันเก่ามากแล้วนะคะ โอ้สำหรับคลิปนี้นุกนุกต้องขอกราบขอบพระคุณทุกความเมตตาด้วยนะคะ ที่เมตตาแม่สามสีนะคะ งบประมาณที่มีนุกใช้ไปหมดแล้ววันนี้นะคะสำหรับแม่สามสีนะคะถ้านุกจะเอาน้องไปรักษาตัวต่อนุกก็ต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้อีกซึ่ง ซึ่งก็นุกก็ต้องขอความเมตตาด้วยนะคะ ไปแต่ละครั้งก็ เนี่ยค่ะประมาณที่นุกพูดเนี่ยแหละ ใบเสร็จนะคะใบเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะให้ชมแมวคุณหมอนะคะจะให้ชมแมวคุณหมอ นี่ไปถึงโรงพยาบาลสัตว์แบบตอนพอไปถึงนะคะแล้วก็ นั่นนะคะแมวของคุณหมออดีตแมวจรที่คุณหมอเขาเลี้ยงไว้นะคะ มีแต่ตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะก็แมวหมอเนาะอย่างว่าแหละสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ